สวัสดีครับผม เจอกันอีกคือเก่าครับ กับชีวิตการทำงานในอิสราเอลครับ พอดีครับรถไถอู้โทษครับ <laughs> โดดลงรถพอดีพอดีครับรถไถมาเกียดงาครับนี่จะเกียดงาทางนี่ข้อไข่มันเข้าไปข้างในแหละครับก็เลย พอดีเห็นกองขี่หลายคอกแล้วครับเห็นไม่ได้ซบจังหวะจอดรถท่องไทย กองขี่ข้างหน้าแบบนี้ครับเขาดันออกมาจากคอก อันนี้คอกใหญ่พี่น้องเบิ้งนะครับอันนี้คอกคอกกองหนึงดันออกมาข้างนอกครับ เบิ้งจากหลุมแบบใหญ่ๆเลยครับหลุม หลุมหรือบ่อนี่แหละครับ รถตักลงไปนี่จมเลยเลยครับนี่พอเห็นรถเลยเลยครับนี่ลงไปเลึกประมาณประมาณ น่าจะได้อยู่ครับประมาณเจ็ดเมตรห้าเมตรเจ็ดเมตรได้อยู่ครับหลุมนี่บ่อใหญ่ๆนี่ครับ ดันขี่มาข้างนอก มีพี่หลายคนกะสอบถามมาครับผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ไทยว่า ระวางคอก ที่ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับลงไปในใน YouTube นะครับนี่นะครับอันที่เพิ่นเกียรดันออกมานี่ครับ ระหว่างพื้นข้างในนี่ มันนี่มันมีปูนบอนะครับมันมีปูนบอเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ้งครับอันนี้คอกไม้ด้วยครับในคอกแบบไม้ ผมจะกระโดดไปนี่ครับนี่ผมจะกระโดดปุ๊บไปเลย แบบเด้อจังสิเร็ว พี่สิลุบปุ๊บลงไปซะละ หนึ่งสองสาม โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่แน่นอยู่ครับนี่ครับ ขึ้นมาบนกองขี้งัวแบบ จักคักเลยครับกองบักใหญ่เลยพูดนะขึ้นมา อยู่นี่ได้ประมาณสี่หาพ่วง เฉพาะกองนี่ครับ กองพุ่นได้อีกหาพ่วงนะครับ เมืองโหลดครับนี่ ดันออกมาจากคอก นี่ครับงัวพวกนี้ก็เดินเขาคอกคือเขานี่เดินอยากรีดเสร็จกำลังรีดครับนี่รีดเสร็จแล้วละ เดินเข้าไปอยู่ในคอกครับคอกนี้มีสองร้อยสี่สิบตัวอยู่ในนี้ คอกนี้บ่ทันเกตครับมันเป็นคอกใหม่อยู่ ผมก็ว่าจะมาเก็บภาพให้พี่ๆเบิ่งก่อนหน้านั้นอยู่ด้วยครับว่า ผมเห็นขี่มันหล่นคักแล้วครับผมเห็นขี่ในคอกนี่ขี่งัว นะครับหล่นคอกคักเลย หล่นคอกแบบใด นี่ครับเบิ่งตรงนี้ก่อน จะจะเห็นครับ หล่นคอกแบบใด ไงครับไง คือเก่านี่ครับขั้นสูงนี่ ขั้นสูงที่เขาเห็นขั้นนี่ครับขี่นี่เต็มเลยเลยครับนี่เบิ่งสังเกตอยู่หมองอยู่บนครับต่อหมอพุ่นนะนั่นคือคือเขตเก่าครับ เขตเก่าจากบ้านนี่เรียบมาฮอดผิดเลยครับนี่เดี๋ยวนี้เขาตักออกแล้วครับนี่ บ่ปูนครับบ่ปูน เป็นพื้นหินพื้นดินเก่าปกติครับนี่ครับ หินยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับนี่ เป็นเกล็ดขึ้นมาอยู่ครับนี่ก้อนหิน การสร้างคอกอยู่นี่เพิ่นจะสร้างคอกปุ๊บ แล้วเพิ่นก็จะตักขี้ในคอกสมมติเอาสมมติสร้างคอกนั่นนะครับผมผมตอนนั้นผมบ่ทันเฮ็ด YouTube ปานใดดอกผมเลยบ่ได้ถ่ายแบบให้พี่น้องเบิ่งครับ สร้างคอกนั่นไม่ไหมมันบ่ครับ เขาก็ดันขี้พวกนี้ออกไปครับนี่ ดันขี้ในคอกเก่าออกไปกองไว้แล้วก็ใส่รถตักตักใส่สิบล้อแล้วสิบล้อเขาไปดำอยู่ในคอกใหม่ครับดำแบบถมถมถมพื้นที่ดินนะครับถมหินถมหยางให้งัวนอนงัวมันจะได้นุ่มครับ อันนี้ที่การเฮ็ดคอกอยู่นี่ครับ ที่พี่เพิ่นก็สอบถามเขามาว่า คุณบอยอันของพี่อยู่ไทยนี่พี่ของพี่อันอยากสอบถามว่าพื้นนี่เป็นพื้นปูนเลยบ่ เขาเทปูนบ่มันคือแห้งคือหยังดีแทบนี่เห็นขนาดตักออกครับนี่ก็ยังเป็นพื้นยังเป็นขี้ยังปกติครับ บ่มีบ่มีเปียกบ่มีหมักหมมหยังครับเพราะว่าหนึ่งล่ะเขาจัดการในการง่วงมั่วออกไปรีดเขาจะพ่วนมันบ่ครับที่ผมบอกหลายๆคลิปแล้วพ่วนดีๆ ส่วนพัดลมก็ระบายอากาศ ระบายอากาศให้งัวด้วยครับมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าพื้นแห้งจังซี่เด้ครับแต่ว่าหม่องที่เห็นบ่ก็บ่มีพัดลมก็บ่เห็นเป็นหยังครับนี่เห็นบ่ นี่ครับ กะจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนครับจะย่างเว้าไปจัก ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศเด้อครับให้พี่ๆน้าๆที่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับอยู่ไทยเลี้ยงงัวนมนั่นล่ะครับเพิ่นก็เขามาติดตามในช่องผมหลายอยู่ ก็อยาก ถ่ายทริปเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งให้เบิ่งครับ ส่วนทางนี้เป็นตรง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 นี้ทางเดินทางกินงัวผมก็เกลียดผมเป็นคนเกลียดนะครับเมื่อเช้านี่ผมเข้างานเด็กผมก็เกลียดออกไป นี่ครับฝั่งนี้ก็คือกันครับพอมุดคอกมาฝั่งนี้ คือกันเลย จะบ่เข้าไปท้ายนะครับจะยืนอธิบายพี่น้องฟังทั้งนี้แหละครับคุณเห็นบ่ครับ พื้นปูนพื้นขั้นครับ คิดว่าปีนึงขี่จนสูงถ่วมขั้นนะครับจนล้นเลย นี่ตักออกแล้วครับนี่กำลังตักออก แห่งผมนอนผมเลยว่าถ่ายโอ้ครับแต่มืออื่นขันมืออื่นผมเข่าบ่ายสามผมถ้าผมเห็นผมจะมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ นี่ครับบอใหญ่ๆเลยครับพี่ลงนี่แล้วก็มารถจะมาตักเอาพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเกียรติที่เขาครับนี่เกียรติหญ้าเข้าไปข้างใน เกียรติให้งัวครับเพราะว่าน้องเขากำลังเรียดอยู่ผมก็จะกลับไปไล่งัวให้น้องเขาเอานี่ครับ พวกนี้ก็ย่างมากซะละข้างนอก ใส่รถก็ใส่รถเกียรติคันนี้ครับรถไถฐานมันสามารถปรับซ้ายขวาปรับปรับ ไปทางซ้ายได้ครับแล้วก็ปรับตรง ปรับตรงเดินเดินมาหนานนะครับแล้วก็ปรับซ้ายปุ๊บจะสิให้เพราะเขาดันมากก็ หญ้ามันก็จะพุ่งของในครับปุ๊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 บไป เอาสั่นละครับเนาะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆในการ จัดการในฟาร์มงัวก็จังซี่แหละครับ อันออกมาเลยขี่ประจำเฮ็ดประจำปี แต่เสียตรงที่บ่ได้เห็นตอนจังหวะรถตักแหละครับ อาจจะได้เห็นในคลิปก่อนแหละครับเนาะก็ว่าเป็นหยังคลิปนี้ก็มาเบิ่งแบบคอกใหญ่ให้เบิ่งเลยครับนี่คอกใหญ่นั่นตักออกมากับหิวกล่องไปจังซี่แหละครับรอสิบล้อมาตักเอา ครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปไล่งัวให้น้องเขาก่อนครับ กันในเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ